Xiaomi 12 เผยสเปคดีไซน์ของกล้องคาดว่าจะมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์และหน้าจอ OLED ชิปเซตตัวแรงล่าสุดเลยอย่าง Snapdragon 8 Gen1 OnePlus จดสิทธิบัตรโทรศัพท์มือถือจอพับได้แบบ 3 ทบ Tri-Fold คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า Samsung Galaxy A13 5G หลุดภาพ render อย่างเป็นทางการรุ้นเผยโฉมเร็วๆนี้กับกล้อง 50 ล้านพิกเซลและชิปเซ็ต Dimensity 700 5G แบตเตอรี่การชาร์จที่เร็วถึง 5,000 มิลลิแอมป์ ยอดขายส่งออกของโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 3 ลดลง แต่ Samsung นั้นยังกลับครองแชมป์ส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดอยู่ในขณะนี้ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวที่คลิปนี้นะครับสำหรับพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Xiaomi 12 เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจรวมถึง Galaxy A13 5G ด้วย แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการเผยสเปคของตัว Xiaomi 12 ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกัน แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของดีไซน์ของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้มากมายนักนะครับล่าสุดก็ได้มีภาพดีไซน์บางส่วนแหละของตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวหลุดในประเทศจีนนะครับซึ่งได้อ้างอิงข้อมูลดีไซน์ของตัว Xiaomi 12 โดยจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Xiaomi 12 นั้นจะมาพร้อมกับ setup ในเรื่องของตำแหน่งกล้องจำนวน 3 ตัว พร้อมกับไฟแฟลชแบบคู่นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ Laser Auto Focus สำหรับการช่วยในเรื่องของการโฟกัสภาพทำให้การโฟกัสเนี่ยฉับไวมากขึ้นในทุกสภาพแสงด้านของสเปคตามรายงานเนี่ยระบุว่า Xiaomi 12 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Full HD นะครับ ดีไซน์คล้ายคลึงกับ Mi 11 โดยหน้าจอแสดงผลแบบโค้งเจาะรูนะครับมี body ด้านหลังเป็นกระจกที่วางกล้องชิดมุมซ้ายบนนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ด้วยรวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีการซ่อนกล้องใต้หน้าจอเวอร์ชันใหม่นะครับชิปเซตที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Snapdragon 8 Gen 1 แต่อย่างไรก็ดีนะครับข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับมีรายงานถึงการค้นพบสิทธิบัตรใหม่ของ OnePlus ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นพับได้นะพับได้ถึง 3 ทบเลยโดยมีทั้งแบบ 2 ทบด้วยนะครับสามารถล็อกได้แถบสไลด์นะครับนับว่าเป็นสมาร์ทโฟนพับได้รุ่นแรกๆเลยนะของ OnePlus ที่มีเบาะแสออกมาให้เราได้ชมกันด้วยดีไซน์ที่ปรากฏขึ้นในสิทธิบัตรในครั้งนี้นะครับเป็นแบบดีไซน์ที่ออกมาจากโกหยางแล้วก็คาดว่าจะมีการจดสิทธิบัตรในประเทศจีนตั้งแต่ปี 2020 เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาในปี 2021 นะครับซึ่งล่าสุดสิทธิบัตรฉบับนี้ก็ออกมานับรวมกันนะครับอยู่ในฐานะข้อมูลของสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาหรือ WIPO เป็นที่เรียบร้อยครับร่วมกับ Let's Go Digital ที่มีการออกแบบโมเดลนะครับของโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ OnePlus จากสิทธิบัตรที่เขาจดไว้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า OnePlus เนี่ยจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือจอพับได้ประมาณนี้เนี่ยในช่วงต้นปีหน้านะครับอย่างไรก็ดียังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนมากมายนักนะครับว่าตัวจริงๆแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ดีไซน์จะตรงตามสิทธิบัตรจริงหรือไม่เพราะอาจจะมีแค่นวัตกรรมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังพัฒนาอยู่เนาะในเรื่องการซ่อนกล้องใต้หน้าจอก็ทำได้แล้วแหละแต่ในเรื่องของการพับถึง3ทบเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าเขาจะไปกันที่ท่าไหนนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับเรียกได้ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาให้เราได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับ Samsung Galaxy A13 5G เป็นโทรศัพท์มือถือ 5G ราคาถูกที่สุดของค่ายหรือเปล่าที่ล่าสุดนะครับมีการปล่อยภาพ render ออกมาให้เราได้ชมกันเพิ่มเติมด้วย Samsung Galaxy A13 5G จะมาในรูปแบบของดีไซน์คล้ายกับรุ่นพี่หน้าจอมาพร้อมกับการไร้ขอบนะครับและมีติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Infinity V Display พร้อมกับฝาหลังนะครับสำหรับในเรื่องของการสัมผัสเนี่ยจะแบบด้านไม่เงาลดการติดของรอยนิ้วมือนะครับติดตั้งกล้องหลังมา3ตัวซึ่งให้ความละเอียดสูงนะครับในส่วนนี้ด้วยในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าสเปคของ Galaxy A13 5G มาพร้อมกับหน้าจอ LCD 6.48 นิ้วความละเอียด Full HD Plus ขนาดกล้องนะครับให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Dimensity 700 5G บนเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรจับคู่กับ RAM 8 GB ROM 128 มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 25 วัตต์ในราคาราวๆ 15,000 รูปีครับหรือประมาณ 6,700 บาท อีกอันหนึ่งก็คือราคา 249 ดอลนะครับหรือ 8,300 บาทขึ้นอยู่กับที่วางจำหน่ายแต่ละประเทศสำหรับการเปิดตัวของ Galaxy A13 5G คาดว่าจะขึ้นอยู่ในเร็วๆนี้แหละจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดท้ายนิดนึงเราพาไปอัปเดตในเรื่องของการวางขายโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยนะในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2021 ว่าในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมเนี่ยตลาดโทรศัพท์มือถือในไทยโดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าลดลงจากปีก่อนหน้านี้เนี่ยถึง 14% นะครับซึ่งอาจจะเป็นผลจากโควิด -19 รวมด้วยนะครับทำให้แบรนด์ต่างๆนี้มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่ดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเล็กน้อยโดย Samsung ยังคงครองแชมป์แบรนด์มือถือของไทยอยู่นะครับด้วยเจ้ามือถือตระกูล A Series รุ่นประหยัดของเขาที่ขายดีอย่างเทน้ำเทท่าเนาะมือถือช่วงราคา 5,000 บาทเนี่ยได้รับความนิยมสูงขึ้นจากเดิมนะครับในช่วงไตรมาสที่ 3 นี้ ถึงแม้ยอดขายเนี่ยลดลงไปถึง 14% ก็ตามนะครับแต่มือถือราคาประหยัดเนี่ยขายดีขึ้นอย่างเช่น Realme C Series หรือ Galaxy A Series นะครับที่มีราคาขายตั้งแต่ 13,000 บาทขึ้นไปด้วยก็มีแนวโน้มที่จะไปในเรื่องของทิศทางการขายที่ดีขึ้น Samsung มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดในช่วงไตรมาสนี้นะครับสำหรับการส่วนแบ่งการตลาดในช่วงไตรมาสที่ 3 พบว่า Samsung เนี่ยจะแบ่งการตลาดเพิ่มเติมในปีนี้เนี่ยถึง 21% จนถึง 22% ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 อันนี้ส่งจาก Galaxy A12 A02 และ A22 ที่มียอดส่งออก มากที่สุดนะครับ อันดับ 2 คงเป็นของ Oppo นะครับที่ปีนี้เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเทียบเท่ากับ Samsung อยู่ที่ 11% นะครับแล้วก็ลดลงจากเดิมอยู่ที่ 17% เท่ากับ Xiaomi นะครับแล้วก็อันดับที่ 4 อย่าง vivo มีส่วนแบ่งการตลาดที่ 15% Realme รั้งท้ายอยู่ที่ 14% นะครับก็ถือว่าทำยอดได้ลดลงมาเรื่อยๆแหละโทรศัพท์มือถือ 5G มีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับในประวัติการเลยทีเดียว ซึ่งมากขึ้นจากเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ 34-39% นะครับไม่รู้ว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของอันดับของยอดขายโทรศัพท์มือถือ ไปทางไหนบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวคิดว่า Realme เนี่ยรูปทรงมาค่อนข้างดีแล้วแหละแต่หลังๆเนี่ยเขามีการผลิตโทรศัพท์มือถือที่แบบสเปคดีแต่ราคาก็แอบสูงขึ้นไปอีก มันก็เลยมีเรื่องของแบบโอ้ถูกมากเลยดีมากเลยก็เลยหายไปมากในส่วนนั้นแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็อยู่ในระดับของ Xiaomi นี่แหละแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเนี่ยก็ยังคงเป็น Xiaomi ที่ยังคงครองตลาดอยู่ดีนะครับ จึงทำให้ทาง Realme เนี่ยอาจจะมียอดขายที่ลดลงเพราะว่าสเปคในการวางขายมือถือเนี่ยมัน ผิดไปจากเดิมเล็กน้อยประมาณนั้นเพราะแต่ก่อน Realme นี่คือแบบถูกดีถูกดีมาตลอดตอนนี้กลายเป็นแบบถูกแต่ก็แบบแอบสูงนิดนึงหรือดีและราคาแอบสูงนิดนึงด้วยก็เลยทำให้การตลาดอาจจะแบบไม่ได้พุ่งเท่า Xiaomi เนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลนึงที่นำมาฝากกันนะครับและนี่ครับคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและข้อมูลเราต่อไปช่องเรา Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย